วิธีสมัคร YouTube Shopping Affiliate Program อัปเดต สวัสดีครับ นายตุ๊ก Infinity 88 นะครับเพื่อนๆเดี๋ยววันนี้จะพามาแนะนำวิธีการสมัครการสร้างรายได้จากการเป็นนายหน้ากับตัวของ YouTube กันนะครับ ใครที่ มีสิทธิ์ในการที่จะทำนายหน้าของตัว YouTube แล้วเนี่ยทำได้เลย ซึ่งตอนนี้ YouTube เขาทำความร่วมมือกับตัวของ Shopee เนาะนะครับ เพราะฉะนั้นก็ทำตามนี้ ทีนี้ใครยังไม่กดติดตามฝากกดติดตามด้วยนะครับ ฝากกดติดตามด้วย แล้วก็ฝากช่วยแชร์คลิปนี้เพื่อเป็นสาธารณประโยชน์ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ หลายๆคนถามว่าคุณตุ๊กเราดูเงื่อนไขก่อนได้ไหมว่าเงื่อนไขของการเป็นนายหน้าเนี่ยของตัวของYouTube เนี่ยทำยังไงนะครับ อันนี้ผมก็ไปหาข้อมูลมาให้แล้วนะครับ ข้อมูลง่ายๆเลยของตัว YouTube เนี่ยนะครับเขาบอกว่าจะต้องเป็น partner นะครับเป็น ก็คือเราต้องผ่านเกณฑ์การสร้างรายได้จากการเป็น partner ก่อน ทีนี้การเป็น partner คืออะไรอะการเป็น partner ย้อนมาตรงนี้ครับ การเป็น partner ก็คือการที่เราเนี่ยผ่านเกณฑ์หรือว่าคุณสมบัติ การสร้างรายได้นั่นเองก็คือมีผู้ติดตามครบ 1,000 นะครับ แล้วก็มีเกณฑ์การเข้าชมวิดีโอเนี่ย 4,000 ชั่วโมงนะครับ ในรอบ 12 เดือนก็คือ 1 ปีอ่ะเราครบอ่ะเราผ่านนะครับ หรือนะครับครบ 1,000 นะครับ มีผู้ติดตามครบ 1,000 แต่ว่ามีการเข้าชมวิดีโอสั้นนะครับ ประมาณ 10 ล้านวิวในรอบ 90 วัน อันนี้ก็สามารถใช้งานได้นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าใครผ่านเกณฑ์ เอาจริงๆแล้วคือใครเปิดสร้างรายได้ได้แล้วเนี่ย ใครเปิดใครได้ค่าโฆษณาแล้วก็รับรายได้ค่าโฆษณากับตัว YouTube อยู่ทุกเดือนอยู่แล้วเนี่ยได้เลยนะครับ ก็สามารถทำรับรายได้ได้เลยอ่ะย้อนออกมาในส่วนของตัว YouTube Shopping Affiliate Program นะครับ แล้วมีเงื่อนไขอื่นอะไรอีก เงื่อนไขอื่นก็คือมีผู้ติดตาม 10,000 คนนะครับ บางคนอาจจะบอกว่าเอ้ย 10,000 คนเนี่ยมันเยอะจังเลยคุณตุ๊ก ใช่ครับ เยอะแต่ว่าเพื่อนๆครับ ถ้าเราไม่เริ่มทำตอนนี้ ไม่เริ่มลงคลิปตอนนี้ ไม่เริ่มทำอะไรตอนนี้ แล้วเมื่อไหร่เราจะมีผู้ติดตามครบ 10,000 นะครับ ไม่แน่เขาอาจจะใจดีอาจจะลดจำนวนคนลงก็ได้ เราก็ไม่รู้ในอนาคตตอนนี้เราทำไปก่อนนะครับ แล้วก็ตอนนี้เนี่ยเขาก็จะเขียนแต่ก่อนเนี่ยมันจะมีอยู่แค่3ประเทศที่ทำได้ตอนนี้เนี่ยเขาขึ้นเป็นประเทศไทยด้วยแล้ว เพราะฉะนั้นทำได้เลยนะครับ อีกข้อหนึ่งก็คือไม่เป็นช่องเรื่องของเพลง ตรงนี้ก็ต้องเกี่ยวกับเรื่องของลิขสิทธิ์นั่นเอง ที่ไม่เกี่ยวกับช่องเพลงนะครับ เราทำได้หมดเลย ถ้าเราเอาเพลงมาใส่มาทำเป็นช่องเพลง มันจะมีลิขสิทธิ์เรื่องของเสียงเพลง อันนี้เขาก็จะไม่อนุญาต แล้วก็ช่องใครที่ทำเกี่ยวกับเด็ก นะครับ ถ้าทำเกี่ยวกับเด็ก ก็ต้องไปอ่านกฎเรื่องของเด็ก เขาก็จะไม่ให้ทำด้วยเช่นกัน เพราะฉะนั้นอันนี้ก็ต้องระวัง ถ้าเราผ่านเกณฑ์ตรงนี้หมดแล้วนะครับ เป็น partner แล้วรับรายได้กับตัว YouTube ได้แล้วอ่ะผ่านแล้ว1เกณฑ์ เรามีผู้ติดตามครบ 10,000 แล้ว ก็ได้แล้ว1เกณฑ์เห็นไหมครับ ไม่ได้เป็นช่องเพลง นะครับ ก็ได้แล้ว ไม่ได้เป็นช่องเด็กอ่ะผ่าน เราผ่านเกณฑ์ครบ 5 เกณฑ์นี้นะครับ คือจบแล้วไม่มีอะไรเพิ่มเติมแล้วนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราเข้าไปดูวิธีการสมัครกันนะครับ ซึ่งจะให้ดูเนี่ยทั้งในมือถือแล้วก็ในคอมเลย ในมือถือเนี่ยในคอมแล้วกัน ในคอมเนี่ยถ้าเราอยู่ที่หน้าหลักของเรา อันนี้คือเขาเรียกหน้าหลักเห็นไหมครับ นี่เป็นหน้าหลัก ใครยังไม่ตามฝากติดตามด้วยเนาะนะครับ ฝากติดตามเพื่อเป็นกำลังใจแล้วกัน เสร็จแล้วเนี่ยนะครับ เราก็จะเข้ามาในส่วนของ หน้านี้นะครับ คลิกตรงรูปภาพของเราเนี่ย คลิกเข้าไปเลยครับ แล้วมันจะมีคำว่านะครับ YouTube Studio หรือว่าเราจะเข้าจากตรงคำว่าจัดการวิดีโอนี้ก็ได้นะครับ แต่โดยส่วนใหญ่ผมจะใช้อันนี้เป็นหลัก เพราะว่าบางทีเราเข้าสู่หน้าทั่วไปถ้าเราอยู่หน้าทั่วไปตรงนี้นะครับ ให้เราคลิกที่รูปนี้เลยเห็นไหมครับ คลิกเสร็จแล้ว เราก็ไปที่ YouTube Studio นะครับ มันง่าย เสร็จแล้วให้เราเลื่อนลงมาตรงนี้นะครับ เรื่องของการสร้างนะครับรายได้กดคลิกครับ เสร็จแล้วเนี่ยให้เราไปตรงคำว่า Shopping นะครับ กดตรงคำว่า Shopping ครับ เห็นไหมตรงนี้จะมีคำว่าเปิด ทีนี้ถ้าเป็นในมือถือล่ะ ในมือถือเนี่ยก็ได้เหมือนกันครับ ทีนี้ในมือถือนะครับให้เรามาในตัว YouTube Studio นะครับ แล้วก็มาตรงคำว่าสร้างรายได้นะครับ ตรงคำว่าสร้างรายได้เนี่ยให้เรากดเลื่อนลงมานะครับ แล้วเราจะเจอคำว่า Shopping เห็นไหมครับ ตรงนี้ให้เรากดคลิกเข้าไป ถ้าใครให้เราหาคำว่า Shopping ให้เจอนะครับเพื่อนๆแต่ละคนเนี่ยมือถืออาจจะไม่เหมือนกันเนาะอ่ะ พอเรากดคลิกเข้าไปครับ อันนี้ผมกดคลิกเข้ามาแล้ว เพื่อนๆก็จะเห็นว่านะครับ มันจะมีคำว่าโปรแกรม Affiliate เห็นไหมครับ ตรงนี้อ่ะให้เรากดคลิกเข้าไปครับ นี่เลย ก็จะมีคำว่าเปิด ก็ให้เรากดเปิดเข้าไปได้เลยนะครับ ซึ่งขั้นตอนการกดเปิด เดี๋ยวผมขออนุญาตกดเปิดแล้วก็ใช้คอมเป็นหลักก่อนนะครับ ซึ่งของเพื่อนๆตรงนี้ก็กดเปิดได้เลยนะครับ ไม่ได้มีผลสามารถทำได้เหมือนกับในหน้าจอคอมไปดูที่หน้าจอคอมครับ ทีนี้ผมออกมาที่หน้าจอคอมเห็นไหมตรงนี้ก็จะมีคำว่าเปิดเหมือนกันเลย ซึ่งก็จะเหมือนคล้ายๆกับในนั้นเหมือนกันอ่ะกดเปิดครับ ระบบเนี่ยก็จะมีขึ้นมาหน้านี้ให้เรานะครับ ซึ่งในจอมือถือก็ทำแบบนี้ อ่านข้อมูลให้เรียบร้อยนะครับ ก็จะมีทั้งแบรนด์นิยมเห็นไหมในวิดีโอแล้วก็ใน Shorts ทำได้เหมือนกัน นะครับ แล้วก็อันนี้เป็น affiliate ของผลิตภัณฑ์เนาะอ่ะดำเนินการต่อครับดำเนินการต่อครับ แล้วเขาก็จะมีเงื่อนไข เราก็เปิดอ่านได้เลยนะครับ เปิดอ่านแล้วก็ตรงนี้เขาจะมีให้เราติ๊กครับ กดติ๊กไป แล้วก็เข้าสู่โปรแกรมครับ คลิกอ่ะเรียบร้อย ตรงนี้เราก็สามารถที่จะใช้งานได้แล้วนะครับ เดี๋ยวเราลองกด refresh ดูสักครั้งหนึ่งนะครับ เป็นยังไง โอเคนะครับ ก็เรียบร้อยประมาณนี้ เดี๋ยวเราลองไปดูในมือถือ ในมือถือเนี่ยเดี๋ยวผมต้องกดไป refresh ก่อนนะครับ ทีนี้นะครับในมือถือเมื่อกี้เรายืนยันตัวตนในคอมไปแล้ว ในมือถือเราตอนนี้เมนูช้อปปิ้งมันขึ้นมาเป็นแบบนี้ให้เราแล้วนะครับ เราก็กดคลิกเข้าไปเลยนะครับ อันนี้เราต้อง refresh ก่อนนะ เราเลือกสมัครอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับ เราจะสมัครในตัวของ คอมก็สมัครจากคอม จะสมัครจากในร้านค้าที่อยู่ในมือถือในYouTube Studio ก็เปิดใน YouTube Studio ได้เลยนะครับ แล้วก็ตอนนี้เขาก็จะมีคอลเลกชันขึ้นมาแล้ว เห็นไหมครับ ซึ่งตรงนี้เดี๋ยวก็จะมาแนะนำให้อีกทีหนึ่งนะครับ ว่าเราต้องทำยังไงบ้าง 1 2 3 4 นะครับ ในมือถือเนาะ ส่วนในคอมอ่ะเดี๋ยวเราไปดูในคอมกันก่อนนะครับ อ่ะทีนี้เรากลับเข้ามาในคอมนะครับ เราก็จะเห็นว่าตรงนี้เขามีเมนูให้เราเลือกเพิ่มนะครับ เพิ่มวิดีโอนะครับ เรากดเลือกเลยเพิ่มวิดีโอ ตรงนี้เราก็มาเลือกเพิ่มวิดีโอสินค้าที่เราทำไว้อย่างผมเนี่ยผมจะมีวิดีโอทำลิงก์สินค้าไว้ เดี๋ยวผมไปทำก่อนนะครับ ผมก็เจอแล้วนะครับนี่คือสินค้าที่ผมเคยทำไว้นะผมกดตรงเครื่องหมายแก้ไขนะครับกดเข้าไปครับ พอเข้ามาหน้านี้นะครับเราให้เราเลื่อนลงมาจะมีคำว่าผลิตภัณฑ์เห็นไหมครับเพื่อนๆตรงนี้มีคำว่าผลิตภัณฑ์ให้เรากดคลิกเลยครับตรงคำว่าผลิตภัณฑ์ บางทีเห็นไหมครับเพื่อนๆเขาเจอคำค้นที่เราเขียนเอาไว้นะครับตรงกันกับตรงนี้อันนี้ก็เป็นของ Super Lock นะครับเดี๋ยวเราลองคลิกดูว่าตรงกับที่เราทำไหมนะครับถ้าเป็นของแบรนด์เองเนี่ย เราสามารถคลิกเข้าไปได้เลยเห็นไหมครับเพื่อนๆดูนะผมจะมีให้เราคลิกเนี่ยคลิกตามเมาส์ที่ผมคลิกดูอันนี้น่าจะเป็นของ Super Lock เองนะครับ นี่เป็นของแบรนด์ Super Lock เองนะครับ โอเคกดปิดไปนะครับ เสร็จแล้วผมก็เข้ามาตรงนี้เนี่ยเขาถามว่าเราติดแท็กตัวนี้เราได้คอมมิชชั่นเท่าไหร่เรารู้เลยนะครับเรารู้เลย ติดแท็กผลิตภัณฑ์ติดแท็กผลิตภัณฑ์ครับเห็นปะถ้าเราไม่ได้กดติดแท็กตรงผลิตภัณฑ์ตรงนี้เขาจะมีให้เราเลือกกดเห็นไหมครับตรงนี้กดถูกกดปิดเห็นไหมนี่มาแล้วนะครับแล้วเราก็กดเพิ่มเข้าไปได้เลย นี่อันนี้คือเราเพิ่มสินค้าแล้วนะครับทีนี้ตรงการเพิ่มสินค้าตรงนี้นะครับถ้าเกิดว่าเขาไม่มีให้เราเลือกค้นหาตรงนี้ได้นะครับเราอาจจะพิมพ์พวก ให้เราเข้าไปดู ในตัวของเขาเรียกว่าอะไร ในตัว Affiliate ของ Shopee ที่เราทำอันนี้คือผมแนะนำเทคนิคให้นะครับสมมติว่าในร้านค้าเราเนี่ยเดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะครับผมจะเข้าไปใน Shopee ของผมนะครับ แล้วผมจะเข้ามาตรงที่ผมเลือกสินค้าเอาไว้นะครับ ก็คือตรงถูกใจนี่เนาะเลือกไปนะครับแล้วเราก็เข้ามาดูสินค้าที่เราเลือกไว้ก็คือตัวนี้เห็นไหม Super Lock เห็นไหมผมก็กดคลิกเข้าไป แล้วเราก็เอาข้อความตรงนี้นะครับที่เป็นชื่อเดียวกันเนี่ยนะเอามาพิมพ์หาในนี้นะครับเพื่อนๆเดี๋ยวผมจะพิมพ์หาให้ดูนะนะครับพอผมพิมพ์เนี่ยพอผมพิมพ์เสร็จใช่ไหมครับแล้วผมก็กดค้นหา นะครับระบบเนี่ยมันก็จะค้นหานี้มาให้เลยแต่ว่าประเด็นคืออันเนี้ยของผมเนี่ยชื่อสินค้าที่ผมตั้งไว้นะครับกับในระบบเนี่ยมันตรงกันระบบเขาก็เลยค้นหามาให้เลย นี่คือข้อดีแต่แปลว่าอะไรนะครับถ้าใครที่ยังไม่ได้สมัครการทำในหน้าของ Shopee นะครับผมแนะนำเพราะว่า เราสามารถเอาลิงก์ของตัว Shopee เนี่ยนะครับมาวางในนี้ได้ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตเพิ่มไปก่อนนะครับเพิ่มตรงนี้เสร็จแล้วก็กด อันนี้คือเราเพิ่มไปแล้วเรียบร้อยนะ ก็กดเสร็จเลยนะครับเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้สินค้าเรามาแล้วทีนี้นะครับก็จะแนะนำเพิ่มเติมก็คือว่าจากที่ผมให้เพื่อนๆดูเมื่อกี้เนี่ยเราสามารถทำในหน้าของ TikTok ได้เห็นไหมครับทำในหน้าของ TikTok ได้ของ Shopee ได้เพราะฉะนั้นใครที่ยังทำในหน้าของ Shopee ไม่เป็นตอนนี้ผมมีคอร์สเรียนตลอดชีพเป็นตลอดชีพนะครับสมัครครั้งเดียวเรียนได้ทุกคอร์สเรียนที่ผมมีเพียงแค่599 บาทใครสนใจทักลิงก์ที่อยู่ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยเป็น LINE A หรือว่าทัก LINE A ตรงนี้ก็ได้นะครับแล้วสอบถามหาผม นะครับก็คือถ้าใครทำได้เนี่ย ทีนี้หลายๆคนถามว่าเอาแล้วถ้าเราไม่ได้มีผู้ติดตามครบ 10,000 เราสามารถทำในหน้าของ Shopee โดยเอาสินค้าเป็นวิดีโอเนี่ยและเอาตะกร้าเนี่ยมาวางได้ไหมคุณสมัคร Shopee เป็นคุณเอาวิดีโอมาติดในตะกร้าของคุณเอาวิดีโอเนี่ยมาลงใน YouTube และเอาลิงก์มาวางได้เลยอ่ะเดี๋ยวให้ดูขั้นตอนต่อไปเพราะฉะนั้นใครอยากทำในหน้าของ Shopee เป็นอยากไลฟ์สดใน Shopee เป็นอยากทำ Affiliate ติดตะกร้าโดยที่ไม่ต้องมีสินค้าเป็นแนะนำคอร์สเรียน599 ตลอดชีพครับใครสนใจทักลิงก์ที่อยู่ใต้คลิปนี้หรือแอดไลน์ OA อันนี้มาได้เลยนะครับทีนี้ย้อนออกมานะครับมีเพื่อนๆหลายคนถามว่าถ้าเกิดว่าวันนี้นะครับเรา เอาคลิปมาติดแต่เราไม่สามารถติดตะกร้าตรงนี้ได้ เราสามารถเอาลิงก์มาวางตรงนี้ได้เลยครับเพื่อนๆเห็นไหมเหมือนอย่างที่ผมทำให้ดูเนี่ย เราเอาลิงก์ของ TikTok เอาของ Shopee ของ Lazada เนี่ยมาวางไว้ใต้ ตัวคลิปวิดีโอได้เลยเห็นไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยมีช่องทางทำเพิ่มไม่ต้องรอให้มีผู้ติดตามครบ 10,000 คุณสมัคร YouTube เสร็จคุณเอาสินค้ามาติดทำคลิปวิดีโอติดเอาลิงก์มาวางแบบนี้ได้เลยซึ่งในคอร์สเรียนมีสอนไว้นะครับก็มาเรียนกันแล้วกัน อันนี้เนี่ยแนะนำนะครับใครที่ โพสต์ได้ติดอย่าลืมเอาลิงก์ของตัว Shopee มาวางไว้ในนี้ด้วยนะครับเสร็จแล้วเนี่ย เราก็กดบันทึกไปได้เลยนะครับทีนี้เราทำเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเราลองเข้าไปดูผลลัพธ์กันว่าข้างในเป็นยังไงคลิกดูครับอ่ะพอเราคลิกเข้ามานะครับเพื่อนๆจะเห็นว่าตอนนี้ผลิตภัณฑ์ของเราเพิ่มขึ้นมาแล้วนะครับมีสินค้าของตัว Shopee แล้วเพราะฉะนั้นอย่าลืมนะครับช่องทางการทำเงินพอเวลาที่ลูกค้าเขาสนใจเนี่ยนะครับแล้วเขากดคลิกที่ตรงนี้นะครับคลิกตรงนี้เสร็จปั๊บระบบมันจะพามาตรงนี้เลยนะครับนี่พาเลื่อนลงมาดูข้างล่างตรงนี้ให้เราแล้วถ้าลูกค้าเขาสนใจเนี่ยเห็นไหมมันจะมีตะกร้าขึ้นตรงนี้ด้วยนะครับเราสามารถติดลิงก์ติดอะไรต่างๆที่อยู่ตรงนี้ได้นี่เห็นไหมติดตะกร้าติดอะไรตรงนี้ได้นะครับแล้วก็เราเอาลิงก์ตรงนี้นะครับมาโพสต์เพิ่มเติมนะครับสมมติว่าเราอยากให้ลูกค้าเขาดูเพิ่มเนี่ย เราก็เอาลิงก์เนี่ยมาวางจากกล่องข้อความตรงนี้ได้นะครับซึ่งในห้องเรียนเนี่ยผมมีสอนเอาไว้เนาะเดี๋ยวก็ ลองไปดูกันอีกทีนึงนะครับนี่เลยผมสมมติว่าผมอยากเอามาวางตรงนี้แทนนะครับผมก็เอามาวางเห็นไหม เรียบร้อยแล้วลูกค้าคลิกซื้อถ้าเขาคลิกซื้อเขาดูตรงเนี้ยนะครับเขาคลิกเข้าไปเนี่ยเขาคลิกเข้าไปหลายๆคนบอกว่าแล้วจะเป็นข้อมูลของเราไหมในระบบเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นตัวแคลกนะครับเป็นเขาเรียกว่าเป็นคุกกี้เขาเป็นคุกกี้นะครับก็จะเป็นคุกกี้รหัสของช่องเรา ก็จะติดตามไปด้วยทุกที่ลูกค้าซื้อ อาจจะไม่ได้ซื้อสินค้าอันนี้เขาอาจจะไปซื้อสินค้าตัวอื่นแต่มันยังเป็นหน้าของเขาเรียกยังเป็นติดคุกกี้ของตัว Shopee ที่เป็นชื่อเราอยู่เราก็มีโอกาสที่จะ ได้ค่าคอมมิชชั่นเหมือนกันเพราะฉะนั้น ตรงนี้เราต้องลองนะครับต้องเล่นใครที่สร้างรายได้ได้นะครับลองดู ทีนี้ถ้าเราสมมติอันนี้ผมทำเสร็จแล้วผมกดย้อนออกมานะครับเผื่อว่าหลายๆคนถามว่าถ้าเกิดว่าเราไม่ได้เข้าหน้าเมื่อกี้ล่ะเราค่าจากหน้าหลักตรงนี้ได้ไหมเราค่าจากหน้าหลักตรงนี้ได้เลยซึ่งเราสามารถที่จะติดตะกร้าที่เป็นคลิปวิดีโอยาวหรือว่าคลิปวิดีโอสั้นก็ได้เดี๋ยวเราไปลองดูตรงวิดีโอสั้นนะครับทีนี้ในวิดีโอสั้นเนี่ยเดี๋ยวผมจะดูสินค้าตัวนี้แล้วกันนะครับก็กดเข้าไปอันนี้อยู่ใน Shorts นะแล้วก็เป็นวิดีโอสั้นอันนี้นะครับ ผมก็กดคลิกเข้ามาแล้วตรงนี้ผมก็เอาลิงก์ของ Shopee มาวางเหมือนเดิมนะครับแต่อันนี้เป็นตัวใหม่ นะครับเดี๋ยวเราลองมาคลิกเลือกดูว่าอันนี้มีผลิตภัณฑ์แล้วนะเหมือนกันคือตัววิดีโอสั้นเนี่ยนะครับถ้าเราจะติดตะกร้าจะต้องมีความยาวนะครับประมาณ30 วิ 30 วิขึ้นไปนะครับจะดีมันจะติดตะกร้าได้ถ้าต่ำกว่านี้จะติดไม่ได้เขาจะไม่อนุญาตให้ติดนะครับเสร็จแล้วนะครับเราก็กดตรงผลิตภัณฑ์ครับ เดี๋ยวเราดูซิว่า search ไหมเห็นไหม search ให้เลยคือบางทีเนี่ยเขา search ให้เลยเพราะว่าเกิดจากชื่อ ที่เราตั้งไว้หรือว่าแฮชแท็กหรืออะไรเงี้ยนะครับเราก็จะเจอได้ง่ายๆถ้าไม่ได้ไม่เจอก็เหมือนเดิมอย่างที่ผมบอกสมมติเรา Copy ชื่อนี้มา วางก็ได้หรือเราไปดูใน Shopee เหมือนอย่างที่ผมบอกนะครับแล้วดูสินค้าที่เราปักตะกร้าเอาไว้ ทำไมถึงบอกว่าให้ดูที่สินค้าที่เราปักตะกร้าไว้เพราะว่าสินค้าที่เราปักตะกร้าไว้เนี่ยจะเป็นสินค้าที่เป็นคอมมิชชั่นสูงแล้วตัวนี้ไหมจาก Shopee ทั้งหมดนะครับผมกดเลือกนะอันนี้ผมกดเลือกบวกตัวนี้นะครับแล้วก็กดเรียบร้อยตรงนี้เราไม่ต้องไปซีเรียสนะว่าจะเป็นสินค้าที่ตรงกับของเราหรือไม่ตรงของเรานะย้อนลงมานิดนึงสินค้าตรงนี้จะตรงกับของเราหรือไม่ตรงกับของเราไม่เป็นไรเพราะว่าใน Shopee เนี่ยอันนี้ผมบอกอย่างนี้นะ ใน YouTube เนี่ยเขาจะเลือกสินค้าที่เป็น คอมมิชชั่นสูงหรือว่าเป็นตัว อะไรอะที่เป็นตัวคอมสูงอะ extra com นะครับให้เราโดยอัตโนมัติอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเราไม่ต้องกลัวเลยว่าเราจะไม่ได้สินค้าที่เป็นคอมสูงเขาจะเลือกสินค้าที่เป็นคอมมิชชั่นสูงให้เราอยู่แล้วนะครับโอเคไหมเพราะฉะนั้นเราก็สามารถใช้ได้เลยทีนี้เราก็กดบันทึกไป นะครับเสร็จแล้วเราก็กดบันทึกไปนะครับเดี๋ยวผมเลือกเป็น ไอเนี้ยไว้นิดนึงอันนี้ผมจัดเป็นหมวดหมู่ไว้เลยนะครับนี่เรียบร้อยนะครับเสร็จแล้วเดี๋ยวเราลองไปดูผลลัพธ์ทีนี้เดี๋ยวผมจะให้ดูในคอมนะครับว่าเป็นยังไงไม่ใช่ดูในคอมดูในมือถือนะครับเดี๋ยวผมจะคลิกที่ตรงนี้นะโอเคทีนี้คือตอนนี้ผม ทำการไอ้นี่หน้าจออยู่นะครับทำ screenshot หน้าจอแต่สมมติจะสังเกตว่าวิดีโอผมมันไม่วิ่งจริงๆแต่ว่าสินค้าขึ้นอยู่ตรงนี้เห็นไหมครับเพราะฉะนั้นถ้าลูกค้าคลิกซื้อเราได้ค่าคอมเหมือนกันเห็นไหมนี่คือใน Shorts นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ใครทำตลาดของตัว Shopee ได้ใครที่เพิ่มตะกร้าตรงนี้ได้รีบทำใครยังทำไม่ได้ไม่ต้องรอนะครับเพื่อนๆไปเอาสินค้ามาลงเอาเราลงแล้วก็เข้าไปเรียนรู้ในห้องเรียนที่ผมทำเอาไว้ให้เมื่อกี้นะครับเพราะฉะนั้นก็ไปเรียนรู้กันนะครับไปก็ย้อนออกมานะครับอย่าลืมฝากแล้วกันใครยังไม่ติดตามช่วยดูฝากติดตามใครสนใจคอร์สเรียนนะครับก็มาสมัครเรียนแล้วก็รีบไปทำนะครับในหน้า TikTok Shopee YouTube Lazada นะครับอย่าลืมไปติดตามช่อง YouTube เอาไว้ด้วยนะครับ